ข้อดีของมันเลยนะครับ ผมคิดว่ามันเหมาะกับสำหรับสาวๆนะครับ ที่แบบอยู่คนเดียวยังไม่มีตากล้องส่วนตัวเนาะ แล้วต้องการได้แบบถ่ายรูปให้ดูเหมือนว่าเอ้ยมีคนถ่ายให้นะ เราเอากล้องไปตั้งครับ แล้วก็เราเชื่อมกับ 5 วิธีลั่นชัตเตอร์ด้วยกล้อง iPhone ที่คุณอาจไม่รู้นะครับ สวัสดีครับ ผม GOLFGN นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมจะพูดถึงการถ่ายรูปด้วย iPhone นะครับ โดยการกดปุ่มชัตเตอร์นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เราถ่ายรูปนะครับด้วยการลั่นชัตเตอร์ของกล้อง iPhone โดยปกติก็คือ เราก็ใช้ปุ่มชัตเตอร์ที่อยู่ตรงกลางจอของ iPhone อยู่แล้วใช่ไหมครับ ในวิดีโอนี้ครับเราจะพูดถึงวิธีอื่นๆนะครับที่ทำให้เราถ่ายรูปได้สนุกมากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะมีลูกเล่นมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นทำให้คุณสามารถถ่ายรูปในมุมที่แบบแปลกๆ หรือว่าอยู่คนเดียวนะครับก็สามารถถ่ายรูปเองได้ ดูเหมือนแบบมีคนถ่ายรูปให้ แต่ละวิธีมีประโยชน์อะไรบ้าง เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ วิธีแรกผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วครับก็คือการกดปุ่มชัตเตอร์ด้วย iPhone นะครับก็คือปุ่มชัตเตอร์ตรงกลาง วิธีต่อมาที่ผมจะแนะนำเลยนะครับก็คือการใช้ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง อารมณ์มันจะเหมือนประมาณว่าเรามีกล้องดิจิตอลเราเป็นกล้องดิจิตอลเนาะเราเป็นกล้องดิจิตอลกดเพิ่มเสียงหรือลดเสียงเนี่ยเป็นการลั่นชัตเตอร์ได้เหมือนกัน ข้อดีของมันเลยครับสามารถทำให้เราถ่ายรูปเขาเรียกว่ารูปมุม low angle ก็คือภาพมุมต่ำครับเราสามารถแนบย่อลงไปแล้วแนบพื้นได้มากที่สุดนั่นเองนะครับถ่ายมุมช้อนมุมเงยครับได้แบบแทบจะเลียบติดพื้นเลยจะได้เป็นมุมที่แบบหลากหลาย แล้วก็เป็นมุมที่แบบค่อนข้างจะแปลกตาค่อนข้างจะว้าวทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาเลยนะครับก็คือการที่เราใช้หูฟังในการกดชัตเตอร์นะครับหูฟังนะครับจะให้อารมณ์เหมือนประมาณว่าเป็นสายลั่นชัตเตอร์เนาะสายลั่นชัตเตอร์เนี่ยจะอารมณ์คล้ายๆแบบเป็นกล้องสมัยก่อนนะครับที่เขามีผ้าคลุมกล้องนะครับเป็นแล้วก็แบบเหมือนมีแฟลชอยู่บนหัวแล้วกดชัตเตอร์3 2 1ถ่ายกึกอย่างเงี้ยครับได้เหมือนกันแล้วก็ข้อดีของการใช้สายลั่นชัตเตอร์หรือว่าสายหูฟัง iPhone ในการกดชัตเตอร์นั่นคือ เวลาเราไปถ่ายภาพ landscape แล้วเรามีขาตั้งกล้องตั้งกล้องกับ iPhone ของเรานะครับ เราจะได้ภาพที่นิ่งที่สุดนะครับเพราะว่ามือเราไม่ไปโดนปุ่ม ลั่นชัตเตอร์ของตัว iPhone นะครับหรือว่าปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยเวลากดมันอาจจะกึกๆได้ครับทำให้ภาพอาจจะสั่นไหวได้เวลาเราถ่ายภาพ landscape หรือว่าต้องการใช้ภาพที่แบบคมชัดที่สุดต้องการความนิ่ง เอาขาตั้งกล้องตั้ง แล้วก็ใช้สายลั่น iPhone กดชัตเตอร์ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ วิธีต่อมาแหละครับผมขอแนะนำให้รู้จักกับ Bluetooth Shutter Remote นั่นเองนะครับBluetooth Shutter Remote เนี่ยข้อดีก็คือเขาเป็นบลูทูธเนาะเราเอามาเชื่อมกับ iPhone ของเราเนาะพอเขาเชื่อมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเปิดแอปกล้อง iPhone ถ้าเคยเชื่อมกันแล้วเขาจะเชื่อมกันเองอัตโนมัติเนาะแต่ถ้าซื้อมาใหม่ก็ แนะนำให้เชื่อมกันก่อนก่อนไปใช้งานนะครับข้อดีของมันเลยนะครับก็คือเราสามารถแบบตั้งกล้องไว้อยู่ไกลๆได้นะแล้วก็กดชัตเตอร์ถ่ายรูปเจ้าตัว Bluetooth Shutter Remote นะครับสามารถหาซื้อได้ตามแบบร้านกล้องทั่วไปหรือว่า Shopee Lazada ก็มีขายครับราคาก็ไม่แรงมากเนาะผมก็ซื้อมาใช้อยู่ข้อดีของมันเลยนะครับผมคิดว่ามันเหมาะกับสำหรับสาวๆนะครับที่แบบอยู่คนเดียวยังไม่มีตากล้องส่วนตัวเนาะ แล้วต้องการได้แบบถ่ายรูปให้ดูเหมือนว่าเอ้ยมีคนถ่ายให้นะเราเอากล้องไปตั้งครับแล้วก็เราเชื่อมกับBluetooth Shutter Remote เนาะพอเสร็จแล้วเนี่ยเราจัดองค์ประกอบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดถ่าย หรือแบบซ่อนมือไว้ก็ได้ถ่าย อย่างเงี้ยครับก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะหรืออาจจะแบบตั้งเวลานับเวลาถอยหลังก็ได้ครับพอตั้งนับเวลาถอยหลังเนี่ยเราก็กดปุ่มชัตแบบกดปุ่มชัตเตอร์ปุ๊บแล้วก็ซ่อน 3 2 1 แล้วเก๊กท่าอะไรของคุณไปเฟนจะให้อารมณ์เหมือนประมาณว่ามีคนถ่ายให้ต่อมาวิธีสุดท้ายเลยนะครับที่ผมอยากจะแนะนำแต่เชื่อว่าทุกคนน่ะหลายๆคนน่าจะรู้แล้วก็คือการใช้ตัวฟังก์ชันนาฬิกานับถอยหลังนั่นเองนะครับในฟังก์ชันนาฬิกานับถอยหลังของกล้อง iPhone นะครับจะอยู่ตรงมุมขวาบนเนาะเป็นรูปเหมือนแบบนาฬิกาจับเวลานาฬิกาถอยหลังนะครับเวลาแตะเข้าไปเนี่ยมันจะมี3ตัวเลือกให้เราเลือกเนาะก็คือปุ่ม off 3S 10S 3S ก็คือ3วินะครับ 10S ก็คือ10วินั่นเองนะครับข้อดีของมันเลยครับสามารถมันทำให้เราสามารถเตรียมตัวก่อนได้เราตั้งกล้อง แล้วเรากด สัก3วิถ้าไม่ไกลมากเนาะกดไป3วิกดถ่ายรูปแล้วค่อยถอยกลับมาเก๊กแล้วก็โพสท่าตามที่เราต้องการหรือว่าส่วนใหญ่ที่จะเห็นนะครับคือการถ่ายรูปหมู่โดยที่แบบอยากให้ทุกคนอยู่ครบๆอ่ะไม่ได้อยากแบบวานใครถ่ายรูปให้หน่อยวานเด็กให้ถ่ายรูปให้หน่อยหรือว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งเสียสละไปถ่ายรูปแล้วก็จะไม่มีรูปของคนนั้นคนในกลุ่มนะครับก็ใช้ ตัวนาฬิกาจับถอยหลังถ้าอยู่ไกลๆมากๆก็ใช้10วิแล้วตั้งไว้หาขาตั้งก็ได้หรือหามุมอะไรที่แบบ ตั้งแล้วมาดูมั่นคงเนาะตั้งเสร็จ10วิจัดองค์ประกอบให้เสร็จเรียบร้อยถ่ายแล้วก็วิ่งเข้ามาในเฟรมนะครับแล้วก็ ถ่ายรูปแชะเปิดเสียงไว้ด้วยก็ดีนะครับเราจะได้ยินเสียงชัตเตอร์นะว่าเอ้ยเราถ่ายกล้องได้ถ่ายไปเรียบร้อยแล้วจะได้รูปแบบในกลุ่มครบทุกๆคนเลยนั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ5วิธีในการลั่นชัตเตอร์ด้วยกล้อง iPhone นะครับที่คุณอาจจะยังไม่รู้ บางอันรู้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแนะนำนะครับให้แชร์ไปให้กับคนที่ใช้กล้อง iPhone อยู่นะครับใช้มือถือ iPhone แล้วอยากจะฝึกถ่ายรูปหรือว่าถ่ายรูปแบบยังรู้ไม่ลึกเกี่ยวกับการถ่ายรูปนะครับแนะนำครับให้แชร์ให้เขาแล้วก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะผมจะนำทริคการใช้กล้อง iPhone ทำคลิปออกมาให้ทุกคนดูอีกนะครับจะค่อยๆเพิ่มเลเวลระดับแบบความละเอียดความลึกความยากไปเรื่อยๆนั่นเองครับจากการถ่ายรูปแบบพื้นฐานการตั้งกล้องพื้นฐานไปถึงการแบบปรับแต่งรูปปรับยังไงให้สวยเนาะจะค่อยๆเพิ่มระดับเลเวลความยากขึ้นไปเนาะก็จะค่อยๆปล่อยนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะถ้าใน Facebook เข้าไปกดถูกใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เนาะเกี่ยวกับแฟนเพจของ Facebook ของผมเนาะเข้าไปถูกใจนะครับแล้วก็เห็นโพสต์ก่อนให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยครับแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ